ตอนนี้ผม เข้ามาดูตลาด ตลาดจันนะ ตลาด แยกขามนะครับแยกบ้านขามหรือว่าแยกอำเภอขาม ตรงนี้ที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ มาดู ทุเรียน นะครับ โลละ180ครับหมอนทอง มีโลละ200ก็มี นะครับ โลละ180 200หมอนทองนะครับตรงนี้ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube เมืองตะลุงผักสดนะ ผมว่ามันแพงกว่าบ้านเรานะ ครับ แพงกว่าบ้านเราอะ ราคา ทุเรียนราคา ผลไม้นะ ผม ว่าจะไม่ลงไปครับ มองดูราคา ทุเรียนราคา มันแพงกว่าบ้านเราอ่ะ หมอนทองฮะ
พรุ่งนี้ด้านในแล้วครับพี่
อ๋อมันมีชะนีด้านในด้วย
เอาอะไรจ๊ะ
180 บาทชะนี ราคาผลไม้ ตรง อำเภอขาม ตรงนี้ก็หมอน180 200ก็มีครับ หมอนทอง100มีสุก
ราคานะคะ
เนี่ยผลไม้ตามฤดูกาล ช่วงนี้เป็นช่วง หมอนออกครับ
อะไรจ้า
หมอนเขียว
กลับไปซื้อของวัยรุ่น
ฮะ
จะเดินกลับไปซื้อของวัยรุ่นนั่นแหละ มีแต่วัยรุ่นไปเดินดูก่อน
ไม่ได้ล็อกรถ
อยู่ใกล้รถก็จะซื้อ
อันนี้ก็107โอ้มีมะม่วงสุกด้วย200 107โอ้มีถึง250บอกแล้วก็มีอ่ะแล้วแต่คนชอบ
อันนี้
250ก็มี
250
นะ หมอนเหมือนกันใช่ไหม
หมอน ที่แบบ มีแต่ลูกไม่สวย
ราคาทุเรียนโซนนี้แพงนะครับ
แพงมากเลย
คือ
180 บาท
ราคาตรง
ลูกไม่สวยเลย
ขายปลีกตรงนี้พูดถึงว่าตรงพื้นที่เนี่ยนะครับ
ก็เอาไปขายของฝากมั้งร้านของฝากอ่ะ
อันนี้คือความ คิดของผมนะผมว่ามันจะแพงเกินไปอ่ะราคานี้แต่ราคาขายปลีกบ้านเราก็ยังต่ำกว่าราคาทางนี้อยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่เขานะฮะแล้วแต่เขาจะขาย
มันเป็นร้านขายของฝากไงมันก็เลยดูเหมือนแพง
นะครับ
ปีที่แล้วเรามาซื้อไปตั้งกระบะหมด
เมื่อ ใช่เมื่อก่อนเราเคยเข้ามาซื้อในนี้ครับ ทางนี้อะไรนะ60
ตรงไหน ไม่แต่ไม่สวยอ่ะ
ทางนี้ก็107
107แต่ไม่สวย
อ่ะ
ซื้อไหม ซื้อ
นี่อะไรอันนี้อ่ะ
มันหมดแล้วนะกลับไปซื้อตรง107มันหมดแล้วนะ
104อะไร104 ก้านยาว
104 ไม่ชะนีไข่เอาไม่ซื้อเหรอ
เฮ้ย ไม่ชื่อเหรอ ข้างหน้าก็มี
ไอ้ ซื้อก็ไม่ซื้อหรอ
ราคามันแพงเกินไปฮะ
เอา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ